สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้ พาแม่ลงนาแซงเราอยากลงไปเบิ่งนาแซงทิพย์สิลงไปปลูกหญ้าแพรกเด้อพี่น้อง เพิ่นถือกระตาไปนำมีได้สิไปใส่อัน สิไปอันตึกสะดุ้ง เมื่อวานนี้มีคนเอิ้นชื่อนางนางเฮาว่าเจ้าแท้ๆหักบ่ได้คาน หักขึ้นมาบ่ได้มีไผ ตอนนี้ลงอีพี่น้องแต่ว่าเฮาสิบ่ลงทางเก่า มื้อนี้เฮาสิลงทางเหนือ มาค่ะสิไปบ่ เบรกอยู่อยู่บ่ซะ บ่ได้เบรกวันนี้ค่ะ ตายโอเคเฮาสิไปทางนี้เนาะ สิไปทางเหนือ ให้แต่เกี่ยวเขาแล้วแล้วพี่น้อง
วาย
สบายอยากไปใส่กัน
ตอนนี้หดทางหน้า ทางไป ทางใหม่
ไปจากไร ย่างไปในโลกคือว่า โอ้ยนี่ก็ได้โลก ยางมัด
<laughs> มามาเอา อีดำสบายเอ้ย
น้ำบ่บกบัดนี้ เปล่าคือกัน
น้ำบ่บก มาก็ลงเล่นน้ำ ไปจอบ
ฮะ ลงเยียงเบิ่งดูมันเลิกบ่ได้ แต่สิบ่เลิกซัก ลงมาจ้ะ ไปทางใด
ถ้าผมไปตามหม้อไม่ เด้ ผมก็ได้
เอามันมันคือไม่ขึ้นทางนี้ ไม่เข้าทางนาฮะ บ่ได้ซื้อผ้ามาบ่
เสียมหาได้ปะ
ฮะ
เสียม ได้ย่างไปอีก
พอเลยตอนนี้แต่ว่าดึงออกมานะ
ดึงมันดึงบ่ได้เด้
ดึงตัวลุมคนตัวมันขาดตัวลุม
อ่า อ่า แม่มึงแล้ว
ตอน นี่แหละคอนเทนต์นะ
คอนเทนต์
เอ้า ลงบ่เลยเลย
ว่าจะว่าไปบ่
ไปตัวนั้นมันบ่แน่นก็เลยจะจะ
เบิ่งมันหมายอันเก่านี่
อยู่ถ้อยสิเอามาอิหยังซั้น
จ้ะ มันบ่ได้พูดเลย
เลยจะพูดแหละจะพุ่มดึก
อยู่เด้อน่าสิเข้าทอบ
ติดติด
มันติดบ่ได้แล้ว
ติดนั่นบ่ได้บ่ มันเนี่ยแต่บอดี้เอา
บ่น่าซื้อรถอันนี้มา
ป้าว่าสิขี่
สิลัดแล้วแม่
ฮะ
เหยียบลง ชีวิตเลย โอ้ยมือ ไปไหม รถพัดบ่ไปเลยว่ะ
อ่ะ ฮะ
มันต้องมาข้างหน้ามัน
ตีฟงดูมันจะมาได้แล้ว โอ้ยน้ำขาถ้วยควันไว้
ไปไป
น้ำขาควันมาเลย โอ้ยน้ำไหลบอกบอกเขา
โอ้ย โอ้ย
เว้ข่าวหันกระบอก
เอามา
ไปนะ อ้าวมันขามา ก็น่าเวท
รถค่ะ
ติดบังดู
ติดยังน้ำเขาทอมันยังติดอยู่
อันนี้จะได้จะได้จ้ะมันป่า
มึงมึง ยังล่ะ
จัก
ขามา
ว่าแล้ว
เดี๋ยวติดเขาควันมันก่อน โอ้โห
ตอนเมื่อสิเมื่อยากกว่านี้ปะตอนมาแฮ่งยาก
ให้มันเงียๆนี่เลยน้ำไหลออก ไปคอมัน
อ้าวกูพอถึงพอดีเอา
<laughs> น้ำไหลน้ำมันไหลออกแต่คอน้ำมันออก
ย่อรถบ่แม่นสิสู่
ลืมปิดอะไรเนาะ
เอา มาอันจังมาตึกลงในนี้จะรู้
เขาไล่ซะ
อ้าวกูจะมันบกบกข่าวเว้ย
มาแล่นคิดว่าสิติดบ่ได้
มาไกลยังอยู่วะ
อันแรกสิไปทางใดก็บ่ไปมาแท้สิเล่เป็นบ่ได้โอ้ยเด็กแล้วบ่อ่ะว่าเราบ่ได้พบเด็กบ่แลนี่เป็นลบ
นักเลงนะเหลือใจ
พอเลขหนึ่งเลขสองพอแล้วเป็น
เถียงนาท่วมแล้วเด้เถียงนา
ได้แต่ว่ามันจะเป็นเด่นเห็นบ่ใช้ทางเอามันนี่ได้เงามันขุดเรามันเคยขุดมันเคยขุดมาโอ้ยขุดดินแข็งอันนี้สิเป็นอยู่บ่นี่
โอ้ยมันก็นิดนั่นนี่แล้วดินมันแฉะ
ว่า
เจ้าก็คอยคอยขุดจนมันก็มีติ่ง
มันเพราะว่าพัวมันขุดไว้ไว้ป้า
เบิ่งติ่งพุ่นนะขุดไกลๆแล้วก็เบิ่งติ่งมันต่อมาแม่เจ้าบ่ได้เคยขุดมันแซง
เคยจ้ะกูเคยขุดมันแข็ง
ถ้ากี่เคยขุด
มันขุดถึงบ่ได้อะโก้ย
เฮาเฮา
รับแล้วบ่บ่แม่น
เออโอ้ยอีหล่ะ
บ่แม่นบ่ชัดคืออ่ะมันคือคือไอ้จัง
น้ำมันยังบ่แห้งพี่น้องได้จอดรถไว้อยู่นี่แล้วเฮาก็ย่างลงคือกันมาทางนี้ก็พี่คือสิไกลอยู่น้ำมันบ่ทันได้แห้งไปบ่ได้ไกลอยู่ได้ทางนี้ก็แต่ว่ามันก็สิเป็นทางแป้นเนี่ยมันบ่แม่นทางมีน้ำแต่ว่ามันสิทางเปื้อนประมาณนี้นี่พี่น้องห้อยค่ะบ่อึดนี่เด้ อันนี้ก็ห้อยพี่น้องหนึ่งห้อยสองห้อยบัดมาจังสิเก็บเขาจะซื้ออันแอหัวออกค่ะนะโลหนึ่งเก้าพันโลหนึ่งประมาณสามสิบบาทน้องเขาสิขุดเอาหญ้าแฝกไปปลูกใส่น้องตอนนี้หญ้ามันยังหลายมันยังซุ่มอยู่ให้ปลูกใส่ขนองกันน้องเจือนเพราะว่าปลูกวังสวงเดือนหกตายไปเลยไม่รอดเลยปลูกใหม่ไม่เป็นไร
เป็นเรื่องที่เอ็ด
อืม
อุ้ยป้าตอนนี้ป้าทิพย์เรามาหอดเลยมาหอดน้องสมา
ลมแห้งๆพี่น้องมันเฮาสีเริ่มมาปลูกพระเจ้ายานดินเฮาเจือนใส่ฮะยานแบบว่ายานยานดินเฮามันเจือนแล้วอัน
ไปหน้าเขา
เฮาก็ต้องปลูกทางนั้นก่อนติสะยานมันเจือนอ่ะทางนี้ก็ปลูกปลูกหมดนั่นแหละปลูกนี่ปลูกตอนมันแส่น้ำอยู่นี่
แค่น้ำมันจังบ่ตาย
เผื่อมันลงมันเฮาก็บ่ได้ยากอันนั้นเฮาก็บ่ยากอันบ่ยากคนหน้ามันเด้เผื่อมันลงมันก็ติดเลย
ประเทศลาว
ตอนนี้ปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หิวมาซองกระเป๋าหันแต่แต่ค้างเดียวนี่ว่าพอจะหมดแต่เท่านี้แหละ ปลูกตามแคมนี้ไป ปลูกบอนมันมีหนามพี่น้องมันจึงบ่ยากโคตรหั้นนะสมมติว่าเราบ่ได้มาเราบ่ได้รดมันก็ยังมีหนามเลี้ยงมันอยู่คันเราปลูกอยู่เทิงเลยเนี่ยบ่โพดนี่คือสิตายเลยว่าเออปลูกนี้ไปก่อน สุดยาวนี่เลยปลูกไว้พี่เด้อพี่น้องเออเออน้ำปักตีแล้วบ่ได้ใส่เกิบแล้วหมดแล้วสองสอบได้เท่านี้แหละพี่น้องสุดแล้วก็อยู่นี่อยู่นี่เห็ดหน้าปีทำอิฐพี่น้องค่ายเขาได้ประมาณหมื่นแปดหมื่นเก่ามาขุดหนองว่าลงทุนต่อสี่หมื่นสี่แล้วก็ปรับปรับหน้าให้ถึงให้นี่ก็ปรับเนาะหมื่นหก <laughs> เบิ่งว่าปีนี้เฮาสิได้ลงทุนหยังเพิ่มอีกแล้วก็ยังมีจักเด้จักอีกประมาณหมื่นหนึ่งซื้อจักใหม่จักดูดน้ำแล้วก็โตโยอีกโตโยนี่ตะเบ็ดซื้ออยู่ห้าพันแล้วก็ต้องมาซื้ออีกประมาณเกือบหมื่นแล้วเด้พี่น้องลักหัวอีกลักหัวล้านห้าที่ล้านห้าแล้วก็ซื้อเพิ่มประมาณสองล้านบ่จ้ะประมาณสามพันบาทยังบ่รวมอื่นๆ <laughs> กินอยู่น้ำมอกน้ำมอกน้ำมันอื่นๆเบิดหลายอยู่เด้แต่ว่าหาวอยากเฮ็ดนาแซงพี่น้องแล้วก็อยากมีน้องความฝันน่ะอยากมีน้องอยากกินปลาเพราะว่าปีทำอีตอนเฮ็ด YouTube ใหม่ๆนะที่จะอันน่ะไปอันงมปลางมปลาน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แถวๆนี้นะพี่น้องฝากหน้าฝากนั้นนาเขาสไตล์หั่นนาสไตล์หั่นคนละฝากกันนี่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าดุดแป้นแล้วเดี๋ยวนี้แฮ่งเห็นกันง่ายหรือว่าน้ำบ่ทันบกบ่ก็เลยเห็นแป้นนี่คันน้ำบกมันก็สิมีพุ่มไม้เด้นะหั่นหั่นนะพี่น้องคอยค้ำยามแล้งแล้วเด้คนก็มาหาปลาอยู่เด้คิดว่าบ่มีคนมื้อนั้นบ่มีคนรีบมื้อนี้ก็หลายคนอยู่เด้นี่ในนี่ก็สามลำเห็นขี่มาทางนี้ลำหนึ่งเด้ลำหนึ่งเขาเจ้าลงมายามมองไผก็ขี่เรือลงมาเฮาล่ะบ่มีเรือเรือเรือเฮาบ่ได้มีอันนี้ก็สิไปปลูกหมักถั่วหมักแตงอยู่กระเทิงอีกแม่ที่ก็ไปตึกสะดึกอยู่พู้นหาวอยากลงมาพู้นยังบ่เซาอยู่เด้พู้นยังตึกอยู่จักได้บ่เบิ่งดูว่าเราได้บ่ <laughs> บาทละตัวสองตัวไปย่างบัดนี้ย่างขึ้นเทิงอยากไปงุ่มอันนั้นไหมทิพย์เด้แต่ว่าคือสิบ่เห็นดอกพี่น้องขนาดงุ่มตอนมันตกยังบ่เห็น
ที่ปักดังคมอยู่กูมาแกล้งป้ากับมัน
อันนี้หมักถั่วจะถือยังเนี่ยมามีแต่นี่บ่
บักทั่วก็มาแป้งมันเรียก
<laughs> บ่ได้มีไผมาตึกเด้
มึงรู้แต่ปลาขาว
ไปเบิ่งใกล้ๆฮะเอาลงใกล้ๆ
ปลาขาวปลาขอปลาเสื่อมโห
อืม
มีมดถูกปลามันปลาเชื่อมก็ได้ปลาคอก็ได้โชคสองโต
ปลามากระบกมันนี่
แม่มัน
คือเสือดมเสือดม
แม่ก็มามันเป็นมืด
ไปเก็บผักดังคมอยู่ไปปลูกตันแล้วก็มากะเปียก
เอ้ามันจังอันบ่ได้หด
มันกับหนาวหน่อยมันงามไงค่ะมันแต่งอกมันงาม
แม่มักถั่วมาปลูกเนาะ
อืมอยากเข้าที่ถึงมาถึงอา
คนบ่ได้หาเขายังบ่ได้ลง
ก่อนนะแค่กระดาษก่อนนะแค่กระดาษ
ไปยาไทยเอาเตาไปเถอะ
ปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สีพากันครับเดี๋ยวตอนกลับสีแวเก็บหอยไปพร้อมเก็บหอยสลีตะเวนคอยคำลงแรงแล้วพี่น้องอ้าตะเวนกำลังลงตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องป้าคือว่าเมื่อยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องมันบ่สะดวกคลายสิฝ่าเมื่อวะรถบ่มีตาสิมืดแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสวัสดี